จังทำอะไรครับ หืม เฮ็ดหยัง เฮ็ดอีหยัง ดูดหมีซะบัดนี้ เฮ็ดหยังก่อนนี่ ดูดหมีงับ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 อยู่นี่โอ้ยถ่ายย้อนแสง แสงอาทิตย์กำลังจ้า จัง จังทำอะไรครับ แซ่บบ่ดูดหมีแซ่บบ่ แพนด้าหายไปก็ดูดตัวนี้แทน เนี่ยเป็นผู้เฒ่าแล้วเนี่ยยังดูดหมีอยู่เลยเนี่ย นอนหมีดูดหมี หน้าบ้าน วันนี้แดดอ่อนๆฝนกำลังหยุดฝนเริ่มหยุด แดดกำลังจะออก จัง จังทำอะไรครับ ไหนแม่ดูซิดูดตรงไหนมัน ไหนดูดิไหนดูดิไหนขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยเออเออไม่ได้อืมขอได้ไหมขอได้ไหม อืม ไม่ได้เหรอขอไม่ได้เหรอ ขอไม่ได้เหรอ เอาอืมกวนไม่ได้ กวนได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอยุ่งไม่ได้เหรอ อ่า อ่า อ่าโอ้โหห้ามยุ่งห้ามยุ่งห้ามยุ่ง ดูดหมีห้ามยุ่ง ดูดหมีห้ามยุ่งครับ จังกำลังอยู่ในภวังค์ อ่า ขอได้ไหม ขอได้ไหมขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหม เอ้า ไม่ได้เหรอ ขอไม่ได้ขอไม่ได้ดูดงับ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  ไหนเนี่ยแม่ดูซิมันดูดตรงไหนดูดตรงไหนดูดตรงไหนแม่ดูซิดูดตรงไหนมันดูดดาก ดูดดากหมีเหรอ ดูดดากหมี <laughs> เคยเห็นไหม พี่น้องเคยเห็นบ่ เนี่ยอายุหกปีกว่าแล้วนะเนี่ยยังดูดหมีอยู่ ก็จะติดนะคะดูดนานเป็น บางทีเป็นเกือบชั่วโมงนะ หลังอาบน้ำหลังอาหารเนี่ยจะดูดเป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงก็มีบางทีดูดจนหลับ หลับแล้วก็นอนเหมือนเด็กอะค่ะ ดูดจริงดูดจังตั้งหน้าตั้งตา ดู อร่อยไหม ตัวนี้คือตัวแรกเลยที่ดูดตั้งแต่ ยังไม่ถึงเดือนมั้ง ตัวหมีตัวเนี้ย หกปีแล้ว ตัวแรกเลย ตัวที่ติดที่สุดก็คือแพนด้าตัวที่หายไป หาอยู่หลายวันเหมือนกัน ตอนนี้น่าจะลืมเริ่มลืมไปแล้ว หายไปเป็นเดือนแล้วน่าจะเริ่มลืมแล้ว แล้วกลับมาดูดตัวเดิม ตัวนี้ก็ดูดอยู่สลับกันกับแพนด้า แต่พอดีแพนด้าหายไปก็เลย ตอนนี้ตัวนี้เป็นหลัก ตอนนี้ดูดตัวนี้เป็นหลัก ตัวอื่นเนี่ยจะดูดไม่นาน แต่ตัวนี้จะดูดนาน พอๆกับแพนด้า ตอนนี้ไม่มีแพนด้าก็เลย จิ๊บจิ๊บ มีตัวเดียวไอตัวเดียวที่ชอบตอนนี้ไอตัวเดียวตัวแรกเลยเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อย มือก็จับ มือก็จับทางนี้ก็จับไว้ สบาย